รักตนเองก็อย่าลืมนะคะ มอบของขวัญให้กับตนเอง ไม่จำเป็นนะคะต้องรอนะคะให้ใครมามอบของขวัญให้ตัวเราค่ะ แม้กระทั่งนะคะวันสำคัญหรือไม่สำคัญใดๆก็ตามก็อย่าลืมนะคะมอบของขวัญให้กับตนเอง โดยเฉพาะการมอบความรักให้กับตนเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องทำก่อนที่จะไปมอบความรักให้กับคนอื่น เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรารักตนเองไม่เป็นนะคะเราจะไปรักคนอื่นได้อย่างไรคะนะคะหรือถ้าเกิดเรานะคะไม่ได้แคร์ไม่สนใจและไม่รักตนเองเลยไม่เห็นคุณค่าตนเองเลยแล้วใครล่ะคะจะมาเห็นค่าเรานะคะหลายๆคนนะคะโหยหาความรักนอกกายของตนเองนะคะมัวแต่รอนะคะเจ้าชายนะคะมานะคะมอบความรักเจ้าหญิงมาตกหลุมรักนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวของนะคะอดีตที่เป็นนิยายน้ำเน่าเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่ยุคนี้สมัยนี้นะคะเป็นยุคที่ทุกๆคนต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติชีวิตค่ะลุกขึ้นมานะคะหลงรักตนเองฟังไม่ผิดค่ะหลงรักตนเองเพราะแต่ละคนเองมีเรื่องดีๆที่ควรจะรักตนเองอย่างที่สุดค่ะนะคะตั้งแต่คุณแรกเกิดจนนะคะเติบโตมาคุณก็เป็นที่รักของคนในครอบครัวอยู่แล้วค่ะนะคะเมื่อไหร่นะคะที่คุณปรารถนาอะไรยามที่คุณเด็กๆนะคะจะมีคนมานะคะห้อมล้อมคุณและดูความปรารถนาของคุณว่าคุณต้องการอะไรนะคะยุคนั้นสมัยเด็กๆคุณไม่สามารถที่จะผลิตเงินและนำเงินไปซื้อในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ค่ะแต่เพียงแค่คุณนะคะบอกนะคะตรงๆว่าคุณปรารถนาอะไรนั่นก็คือจะมีนะคะผู้อุปถัมภ์หรือคุณพ่อคุณแม่นะคะจับจ่ายซื้อสิ่งที่คุณต้องการมาให้คุณทันทีค่ะเช่นเดียวกันเมื่อเราเติบโตขึ้นนะคะความเป็นเด็กนะคะที่เราเคยนะคะได้รับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จากคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นเรื่องราวของการที่จะสั่งสมให้เรานะคะเป็นผู้ที่เห็นคุณค่าของการเป็นผู้ได้รับแล้วเห็นคุณค่าของการที่เติบโตมาเมื่อมีศักยภาพนะคะเพิ่มขึ้นเราก็จะเป็นผู้ที่จะทำงานและเราก็จะเก็บหอมออมริบหรือนะคะนำในเรื่องของรายได้เป็นผู้ให้ตอบแทนผู้มีพระคุณค่ะแต่ในเรื่องราวของที่เมนทอร์จะพูดตรงนี้นะคะอยากให้ทุกคนกลับนะคะกลับมารื้อฟื้นนะคะความทรงจำหรือนะคะตื่นรู้ในเรื่องราวของการที่มีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้นอกจากจะมีคุณพ่อคุณแม่ผู้อุปถัมภ์ที่เป็นมนุษย์แล้วนะคะเรายังมีสายสัมพันธ์กับความเป็นธรรมชาติผู้อยู่เบื้องหลังในชีวิตเราแบบที่ไม่นำเสนอตัวตนมาอยู่ต่อหน้าเรานะคะซึ่งเรียกว่าพลังงาน ซึ่งพลังงานเหล่านี้นะคะ หลายๆคนเรียกว่าจักรวาลนะคะ พลังจักรวาลบางคนที่เป็นโค้ชครูเรียกว่านะคะจิตวิญญาณของพระผู้สร้างหรือพระเจ้าผู้สร้างนะคะที่อยู่ในเรื่องราวของการสนับสนุนการดำเนินชีวิตของเรา หรือจะพูดเป็นว่านะคะเป็นพระบิดาพระมารดาผู้อยู่เบื้องหลังชีวิตเราที่เรายังมีสายใยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตาม ทุกๆคนจะมีพลังงานแบบนี้กันหมดเลยนะคะถ้าเปรียบเทียบว่าเรามาใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะโดยมีนะคะสายสัมพันธ์หรือท่อพระพรที่เรามองไม่เห็นนะคะคอยดูแลเราอยู่ตลอดเวลาและเราตระหนักรู้ว่าเราเป็นผู้ที่นะคะมีนะคะความรักหรือมีคุณสมบัติเป็นที่รักของจักรวาลตรงนี้แล้วก็นะคะเราจะเรียนรู้วิธีการใช้พลังงานนะวิเศษของในความเป็นมนุษย์ของเราเพื่อเชื่อมโยงต่อนะคะพลังงานต่างๆทั้งหมดนะคะในการที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จเพราะเมื่อไหร่ที่ชีวิตเรานะคะประสบความสำเร็จในการที่ได้รับการสนับสนุนหรือประสบความสำเร็จในการสร้างร่วมกับจักรวาลแล้วก็มันจะส่งผลทำให้คนรอบข้างของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ลูกนะคะญาติพี่น้องต่างๆก็จะได้รับในเรื่องของอานิสงส์หรือนะคะผลลัพธ์ที่เราจะแบ่งปันรวมทั้งสังคมนะคะรวมทั้งในเรื่องราวที่เราจะช่วยเหลือบุคคลอื่นได้ด้วยนั่นเองค่ะ